กลางโล่ครับ เสร็จนะเสร็จนะ เสร็จไปครับหรือจุดสัญญาณครับผมมา เปิดด้วยลิงก์ครับไปกันเลย โอ้ยเพื่อนเราถึงแล้วว่ะเฮ้ยโคตรเร็วเร็วมากครับ ไปลุยกันครับเพื่อน เพื่อนเราสุดยอดอ่ะ โอ้กระตุก ไม่ได้เปิดโหมดไอ้นั่นไว้ลืม โหมดโฟกัส ว้าวว้าวว้าวเสานี้เพียบเลยว่ะเสานี้เพียบเลยโอ้โหล่วงแล้วเหลือคนเดียวแล้ว โอเคติดลัสแตนไปก่อนครับ เสร็จไหมล่วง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 แล้ว เฮ้ยไทฟอนครับเราล่วงก่อนครับ จัดไปครับผมเฟเรียครับ มายันยันยันก่อน ว้าว เราเดินไม่ทัน <laughs> ต้องเร่ง speed แบบนี้ครับ เฮ้ยเฮ้ย ว้าวเฮ้ยมันเยอะไปอ่ะ โดนจ่อขนาดนี้ งั้นเรายื้อไว้ให้ได้เสาเดียวเลยไหม โอ้โดนหนืดว่ะโดนหนืดว่ะ โอ้โห5 4ว้าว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 เฮ้ย มาช่วยเพื่อนเราก่อนครับ เสร็จไปหนึ่งครับ โอ้โหแล้วเหลือ12วินาทีอ่ะ4 3 2 1ดังโล่ครับ เสร็จนะเสร็จนะ เสร็จไปครับผมเน่เน่ เอลิสเอลิสเอลิสคอยค้ำไว้3 2 1 ฮิวครับผม ไปไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่แหละครับผมเอริสเฮ้ยนี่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 สวยแล้วครับแหมแล้วพี่เดินนำหน้าเลยผมอ่ะผมเดินนำหน้าเลยอ่ะ ว้าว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 3 2 1ครับผมกลางลูกก่อนครับเฮ้ยพี่ขอลงหน่อยครับ ขอลงหน่อยครับ ว้าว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 โอเคครับ10โอ้โหลุกมาครับ6 5ลุกก็ลง <laughs> 3 2 1หิวเลือดครับ เสร็จไปครับ เราก็หลบก่อนจ้า มันจวดจวดเลย ว้าว ไหนอีกไหนอีกจบครับผมเฮ้ยนี่คือ supporter นะเอลิสมีโล่ก็กางโล่ให้เขา <laughs> เฮ้ยได้อยู่ว่ะเฮ้ยเรื่องแบบนี้โอเคนะโล่ก็นานด้วยครับใช้ได้เลย ไหนดูสกอร์สักหน่อยสิ เครพอได้อยู่ครับผมว้าว